แต่พอเอาวิชาสายรายงานหะดีษมาจับปั๊บเรารู้เลยหะดีษนี้ดออีฟหะดีษนี้ซอฮีฮ์ได้คำตอบไหม ได้คำตอบไหม ได้คำตอบว่าอะไรถูกและอะไรผิด พี่น้องพอจะเห็นภาพไหมคราวนี้ยกตัวอย่างอย่างกุนูซุโบ อิหม่ามชาฟี ท่านไม่ได้ไปเจอหะดีษซอฮีฮ์ ที่เราก็รู้กันนะนะอ่าไม่ได้เจอหะดีษบทนี้ ท่านก็เลยยึดว่ากูนูตอนซุโบน่ะก็ให้อ่านไปถูกไหม แต่พอมาอีกสี่มัซฮับอีกสามมัซฮับเขาบอกว่ากูนูตอนซุโบมีไหม ไม่มี แล้วเป็นไงล่ะสมัยก่อนเขาอ่าใครยึดมัซฮับก็ยึดไปเพราะมันอาจจะตรวจสอบยากแต่ปัจจุบันพี่น้องเจอหรือยังหะดีษ เรารู้แล้วว่าหะดีษกูนูซุโบน่ะดออีฟไหมดออีฟใช้ไม่ได้ เพราะคนที่บอกว่าดออีฟเนี่ยซอฮาบะห์เองนะไม่ใช่เรา ซอฮาบะห์บอกว่ากูนูซุโบอย่างเดียวโดยไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเหตุผลเป็นบิดาคราวนี้พอเราเอาวิชาฟิกมาจับปั๊บเนี่ย ถ้าเราไม่เอาหะดีษมาจับด้วยพี่น้องก็จะคีลัฟจนวันตาย แต่ถ้าพี่น้องเอาการตรวจสอบสายรายงานมาจับด้วยเหมือนที่เราเรียนน่ะสมัยผมเรียนในมะดีนะห์เนี่ยนะฮะ ฟิกที่เราเรียนเนี่ยเอากุรอานและหะดีษวิชาหะดีษเนี่ยมุสตะละฮ์หะดีษเนี่ยมาจับครับจบ มัสอะละเรื่องนี้อ่าแบ่งเป็นสามทัศนะทัศนะแรกบอกแบบนี้ทัศนะที่สองบอกแบบนี้ทัศนะที่สามบอกแบบนี้อัลรอญิฮ์ที่มีน้ำหนักแล้วคือทัศนะนี้เพราะหะดีษซอฮีฮ์ จบไหม ถ้าไม่งั้นพี่น้องก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้นี่อิหม่ามชาฟีนะนี่อิหม่ามชาฟีนี่เป็นซัยยิดด้วยเชื้อสายนบีด้วยเออต้องเชื่ออิหม่ามชาฟีไว้ก่อนอีกคนบอกไม่ใช่อิหม่ามฮานาฟีเนี่ยกิบารอุลามะนู่นอยู่สมัยบางคนบอกว่าเป็นตาบีอีน ต้องอยู่ในช่วงที่ดีกว่าอิหม่ามชาฟี บางคนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอิหม่ามอะห์มัดดิจำหะดีษของนบีได้เยอะมากๆเยอะที่สุดแล้วดูมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดดิ หะดีษเนี่ยมีเยอะมากเลย จนกระทั่งมีบางคนเขาพูดอะติดตลก หะดีษบทไหนถ้าคุณจำไม่ได้ว่าใครรายงาน คุณก็บอกว่ารายงานอิหม่ามอะห์มัดไว้ก่อน เพราะน่าจะมีในนั้นหมดแต่นิยามใช้นะไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้ผมหมายว่ามันมีคนพูดติดตลกนะ เพราะว่าหะดีษของอิหม่ามอะห์มัดเยอะไหม เยอะ แต่ถามว่าอิหม่ามอะห์มัดตรวจสอบหะดีษไหมในในนั้นท่านอิหม่ามอะห์มัดตรวจสอบระดับหนึ่งแต่ท่านไม่ได้รับรองว่าในหนังสือท่านนั้นซอฮีฮ์หมดท่านรวมหมด คุณไปแยกเอง ต่างจากอิหม่ามบุคอรีที่เป็นท่านแรกๆที่เริ่มกล่าวว่าฉันรวบรวมในสมุดในหนังสือฉันเฉพาะหะดีษซอฮีฮ์ แปลกไหมพอมาอย่างนี้คนเออเออแปลกแฮะ รวมหะดีษอย่างเดียวเลยเหรอซอฮีฮ์อย่างเดียวเหรอไม่ใช่เหมือนหนังสือเล่มอื่นที่แบบว่าอ่ามีหะดีษหมดไม่ใช่แล้วครับ เหมือนตัฟซีรในช่วงแรกๆฮะ ก็รวมหมดเลยสายรายงานทั้งหะดีษทั้งไม่หะดีษทั้งอิสอะไรอะไรบรรนุอิสราเอลเล่ามารวมกันหมดไม่คัดแยกมีไหมมีเหมือนกันมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าเอ๊ะสรุปอันไหนซอฮีฮ์อันไหนไม่ซอฮีฮ์ แต่ถ้าพี่น้องจับวิชาฟิก โดยเอาวิชามุสตะละฮ์ฮะดีษการตรวจสอบสายรายงานฮะดีษไปใช้จบไหม จบไหม จบเพราะนั้นบ้านเราอุลามะเวลาสอนสอนกันยังไงวิชาฟิกเอาถาม เขาสอนยังไง ต้องมาไหมว่าเอออ้าวอ้าวหะดีษมีการคีลาฟกันสามทัศนะทัศนะหนึ่งว่าอย่างนี้ทัศนะสองว่าอย่างนี้ทัศนะสามว่าอย่างนี้ทัศนะหนึ่งยกหลักฐานนี้ทัศนะสองยกหลักฐานนี้ทัศนะสามยกหลักฐานนี้เสร็จแล้วทัศนะนี้หลักฐานอ่อนเนื่องจากว่าขาดอ่ามีคนที่เชื่อว่าอุเบสคนนี้มีคนบอกว่าอ่อน อ่าอิหม่ามคนนี้ซะฮาบีบอกว่าความจำไม่ดีอ่าอิหม่ามอิบนุฮะญัรบอกว่าความจำดีช่วงแรกแต่ช่วงท้ายมีปัญหา หลับหมดนะครับทั้งสุเหร่า ถือว่า แค่เรื่องเดียวพูดคีลาฟทั้งสี่มัซฮับแล้วเอาหลักฐานมานั่งอธิบายกันพี่น้องรู้เรื่องว่า อุลามะก็เลยสอนง่ายๆว่าอ่าเรื่องนี้
สุนนะนบีว่าอย่างนี้
ซุนนะห์นบีว่ายังไงจบไหม และถามว่าอาจารย์ที่บอกว่าเรื่องนี้ซุนนะห์นบีว่ายังไงน่ะท่านไปอ่านไหมคีลาฟอ่ะอ่านมาแล้ว อย่างผมเนี่ยจะสอนบางมัสอะละเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อเรื่องนี้มีคีลาฟอยู่บางเรื่องอ่ะคีลาฟสิบกว่ามัสมัสมัซฮับอ่ะครับสิบกว่าทัศนะ อย่างไรละตุนก๊อตอยู่คืนไหน จะเอาไหม สี่สิบกว่าทัศนะมันจะไม่ผิดเยอะไลลาตุลกอดบางคนก็บอกว่าตลอดทั้งปีบางคนบอกว่าหมดไปแล้วในสมัยนบีเอาไหมแบบเนี้ยมานั่งเรียนกันคนนี้ยกหลักฐานไว้งั้นคนนั้นยกหลักฐานไว้อย่างนี้เอาไหม มันเป็นไปไม่ได้ เราก็สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วว่าอ่าไลลาตุลกอดที่คีลาฟกันพอจะมีน้ำหนักหนึ่ง น่าจะเป็นคืนขี้ ของสิบคืนสุดท้ายนะสรุปง่ายกว่าพี่น้องว่าแบบไหนง่ายกว่า จะมานั่งเรียนหมดนะตายกันหมดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นขนาดเราเรียนแบบสรุปง่ายๆนะอาจารย์ให้ย่อยกันนะ คนยังไม่มาฟังกันเลยใช่เปล่า ยังบอกโอ้ยทำไมมันยากจังเลยศาสนาเงี้ยแล้วที่พี่น้องจะลื้อใหม่ๆเอาหมดทุกมัสอะละสี่คีลาฟกัน ตายพี่น้อง ขนาดจะว่าแต่พี่น้องเลยคนเรียนศาสนาโดยตรงนะยังเรียนแล้วตกเลย สมัยผมเรียนมาดีน่าเนี่ยนักเรียนไทยนักเรียนเทศตกกันละนาวครับสมัยก่อนใครตกเนี่ยไม่ได้ตั๋วกลับ สมัยผมจำได้อาจารย์ในมัสยิดอ่ะ ตอนใกล้สอบนะ พวกพี่ดำจะมาละพี่ดำแอฟริกา
พี่ดำ โอ้
นะครับเราเราจะคุยกันพี่ดำพี่ดำนะในคนไทย พี่แกมาถึงเนี่ย อิคตาลฟัลอุลามะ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 ถ้าแปลภาษาไทยนะอุลามะ อุลามะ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 มีทัศนะแตกต่างกันอุลามะมีทัศนะแตกต่างขนาดคำว่าอุลามะมีทัศนะแตกต่างกันยังท่องอ่ะ ผมนั่ง อัลลอฮฺอักบัรนี่อะไรกันเนี่ยเป็นสี่ทัศนะเป็นสี่ทัศนะเป็นสี่ทัศนะท่องกันอย่างเงี้ย ตกผ่านผ่านตกกันมั่วละนงละนาวกันไปหมดอะ นี่ขนาดคนที่เรียนศาสนาเป็นสิบสิบปีบางคนนะครับอายุสี่สิบกว่ายังเรียนชั้นเดียวกับผมเลย มันยากพี่น้องเพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ย วิธีการเรียนการสอนผู้รู้ที่เขามาสอนกันก็คือว่าเขาเอาสรุปง่ายๆมาให้แล้ว เอาง่ายๆเอาหะดีษซอฮีฮ์เพราะว่าท้ายที่สุดหัวใจหลักของการเรียนฟิกมุกอรอนฟิกทั้งสี่ทั้งห้ามัซฮับหัวใจหลักคืออะไร หัวใจหลักคืออะไร คือหลักฐานครับพี่น้องแค่นั้นเอง ฟิกจะกี่มัซฮับก็ตามหัวใจหลักอยู่ที่กุรอานและหะดีษแค่นั้น เพราะนั้นอุลามะเวลาสอนเขาก็เลยบอกว่าอ่าเรื่องนี้ที่มีน้ำหนักคือเรื่องนี้เพราะหะดีษซอฮีฮ์แบบนี้จบไหม จบนี่คือวิธีการสอนเพราะนั้นถ้าพี่น้องอยากเรียนละเอียดได้ พี่น้องก็มาเดี๋ยวสมัครเป็นอาจารย์ลูกลูกศิษย์อาจารย์อาดัมนะอาจารย์อาดัมก็สอนนะอ่ะส่ง